หลุดว่อนเน็ตแห่แชร์รูปแต่งงานไฮโซพ่อม่ายพร้อมตั้งคำถามสุดงง กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลอย่างร้อนแรงสำหรับข่าวเมาส์สุดแซ่บนางเอกดังแย่งสามีชาวบ้าน โดยเมื่อช่วงที่ผ่านมานั้น ทั้งสองฝ่ายก็ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว ซึ่งฝ่ายชายนั้นก็ได้ออกมาชี้แจงบางช่วงบางตอนว่าจะแบ่งกันดูแลลูก และเมื่อเลิกลากันแล้ว ก็ควรที่จะแยกย้ายกัน แต่จะไม่มีการหย่ากัน เพราะไม่เคยจดทะเบียนสมรสกันตั้งแต่แรก งานแต่งก็ไม่เคยจัดขึ้น เป็นเพียงแค่การถ่ายภาพครอบครัวเท่านั้น แต่ล่าสุดกลับมีชาวเน็ตขุดรูปที่มีลักษณะคล้ายกับงานแต่ง หรือที่เรียกว่าการผูกข้อไม้ข้อมือ ทั้งนี้จึงเกิดการตั้งคำถามขึ้นว่า ไหนบอกไม่เคยแต่งงานกับอดีตภรรยา แล้วภาพนี้คืออะไร ทั้งนี้ต่างมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพนี้อีกด้วย เช่น ทีมงานชุดไทยเฉยๆปะแก คิดมากน่า ถ่ายรูปเล่นๆ ตามประสาคนรวยเฉยๆ งานต่งงานแต่งอะไรกัน ตัวผู้แม่งเลว คืออะไร ภาพแต่งงานผู้ชายกับเมียเก่า กูถ่ายรูปครอบครัวไม่เคยต้องสวมแหวนแบบนี้นะ งานนี้ก็คงต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงถึงภาพดังกล่าวอีกครั้งครับ